ครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้รับเจ้า Solar Groove Cross นะครับ มาใช้อยู่ 3 วันนะครับก็วิ่งได้แค่ 15 กิโลเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับวิ่ง test จริงนะครับว่าอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณกี่กิโลลิตรเนาะแล้วก็ speed สูงสุดได้สักเท่าไหร่นะครับผม ว่าแล้วเราก็ มาสตาร์ท warm เครื่องรอก่อนนะครับ อากาศเย็นๆอาจจะต้องดึงโช้คนิดนึง ช่างเปิ้ลเป็น size mini นะครับผมตัวจะไม่สูงมากนะครับแล้วก็เนี่ยครับ ระยะของเบาะดูสิประมาณ เกือบถึงเอวเลยเนาะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับวันนี้เราจะวิ่งจริงนะครับ คลิปนี้เราจะวิ่งจริงนะครับผม เบาะเราจะ ถอดออกแล้วก็ไปเก็บนะเนาะ เบาะก็ถอดง่ายนะครับผม ดึงปึ๊บ บิด ดึงปึ๊บ บิดนะครับ โอเค เก็บไว้ก่อน ขี่ในเมืองก็ดีนะครับไม่ใช่ขี่ในเมืองสิขี่ในตลาดไปซื้อกงซื้อแกงนะครับซื้อกับข้าวนะครับ เนี่ย แต่ก่อนที่เราตัวเล็กเนาะก็จะเขย่งเลยนะครับ เกือบสุดขาเลยนะครับ เกียร์ก็จะตบลึกหน่อยนึงนะครับ
ไอ้เจ้า Solar Groove Cross นะครับผมก็ ลักษณะก็คล้ายๆนะครับกับเจ้า Honda Super Cub ใส่ยางหนามก็แล้วกันเนาะก็จะออกแนวเชิงสายลุยหน่อยๆนะครับผมเครื่องนะครับก็เป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ125 cc นะครับผมถนนแถวบ้านช่างเปิ้ลเนี่ยมันก็จะเป็นลาดยางซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ผิวถนนก็ไม่ได้เรียบร้อยอะไรนะเพื่อนๆนะ ก็ ช่วงไหนที่ทำความเร็วได้ก็ทำนะครับช่วงไหนที่ทำไม่ได้ก็ชะลอเอาเนาะเดี๋ยวเราเข้าปั๊มน้ำมันนะครับ ในสเปคนะครับเติม 91 ได้นะครับแต่ว่าช่างเปิ้ลเนี่ยอยากได้ 95 มากกว่าตัวเบาะนะครับตัวเบาะเนี่ยใช้ลูกยางดูดนะครับผมไม่มีกุญแจล็อกนะครับแต่ว่าฝาถังเนี่ยสามารถล็อกได้นะครับเพื่อนๆ ก็เติมเต็มถังไปเลยนะครับตอนนี้
95เต็มถัง
เพื่อเราจะทดลองว่าสรุปแล้วเนี่ย
90 กว่า
ที่เราใช้งานกันปกติเลยนะครับเจ้า Groove Cross เนี่ยสามารถวิ่งได้กี่กิโลลิตรนะครับผมเราก็มาตั้ง GPS ก่อนเดินทางนะครับผมตรงนี้ก็ สัมพันธ์กันอยู่หน่อยๆนะครับ ก็เข็มนะครับเข็มหน้าปัดนะครับซึ่งเป็นอนาล็อกเนี่ยก็สัมพันธ์อยู่กับ ตัวเลข GPS อยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ขับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับเดี๋ยวเอากล้องไปติดอีกที่หนึ่งนะครับผม speed นะครับผม ก็จะ60มั่ง70มั่ง80มั่งแล้วจะเราเลยนะครับตามพื้นผิวของถนนนะครับแล้วก็ความเร็วถ้าสามารถทำได้ก็ทำนะครับช่วงที่จอดติดไฟแดงก็อาจจะมาชดเชยด้วยการ นอนหมอบนี่เป็นไงล่ะ ถึงที่หมายแล้วนะครับตอนนี้ ก็ความเร็วสูงสุดก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมความเร็วต่ำสุดก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็เฉลี่ยนะครับผมเพื่อนๆก็ดูตรงนี้นะครับผม โอเค อันนี้ได้วันแรกนะครับเดี๋ยวเราจะทำวันที่2นะครับก็ตัวเลขตอนนี้ก็100กว่าแล้วนะครับแล้วก็เข็มน้ำมันเนี่ยตก E แล้วนะครับไม่รู้ว่าปริมาณน้ำมันที่ยังค้างในถังนี่เหลือเท่าไหร่นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผม ก็ขี่ไปนะครับแล้วก็เติมน้ำมันนะครับ พอดีว่าตอนเติมเนี่ยมัวแต่คุยนะครับเลยคันหลังเขาเลยมาเติมแล้วก็เราก็เลยจำไม่ได้ว่าปริมาณน้ำมันที่เราเติมนะครับได้เท่าไหร่นะครับก็เห็นตัวเลขแวบๆว่า 2.774 ลิตรนะครับผมระยะทางก็ได้106 กิโลเมตรนะครับหลังจากออกจากปั๊มได้แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ฝนก็ลงซะนะครับ ดังนั้นนะครับก็ขอจอดก่อนแล้วก็แต่งตัวด้วยเสื้อปันโจนิดนึงนะครับผมจากนั้นเราค่อยไปต่อนะครับ นี่นะครับก็ถนนเปียกๆนะครับตอนแรกที่ตั้งใจว่าจะทำ สรุปว่าความเร็วได้เท่าไหร่นะครับผมก็มันก็วิ่งไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาทำอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับผมเนี่ยพอวิ่งมาได้สัก20กิโลนะครับฟ้าแจ้งจางปางเลยนะครับถนนนะครับ ถนนก็จะเป็นขึ้นเขาลงเขานะครับขึ้นเนินลงเนินนะครับผม นี่เป็นคนแปลกอยู่คนเดียวเลยนะครับใส่ชุดกันฝนอยู่คันเดียวเลยนะครับผมเพื่อนร่วมทางเขาเห็นเขาก็คงตกใจว่าไอ้หมอนี่มาจากไหนเนาะนะครับ ตอนนี้ช่างเปิ้ลถึงที่ทำงานแล้วนะครับต้องขอจอดก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยสรุปกันนะครับว่าระยะทางนะครับ ที่วิ่งมานะครับ48 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจอดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระยะทาง 48 กิโลเมตรเนี่ยความเร็วเฉลี่ยได้แค่นี้นะครับผมแล้วก็
ไม่ใช่สิก็ 40 กิโลครับจากปั๊มน้ำมันเนาะ
และก็ใช้เวลาไปพอสมควรเลยนะครับทีนี้เรามาคำนวณนะครับเพื่อนๆ
เราเอาตัวเลขที่เราถ่ายหน้าปัดนะครับ 106.6 กิโลนะครับลบด้วย 20.1 กิโลนะครับก็จะได้ 86.5 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาหารด้วยปริมาณน้ำมันที่เราเติมนะครับก็ 2.774 ลิตรกันแล้วกันนะครับผมนี่นะครับ 31.18 กิโลต่อ 1 ลิตรนะครับผมดังนั้นนะครับใครที่เคลมว่า 40 ลิตรต่อกิโล 50 ลิตรต่อกิโลนี่ไม่ใช่แน่นอนนะครับผม โอเคทีนี้มันขากลับบ้านแล้วนะครับก็ไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าเราจับหน้าปัด GPS กันแล้วกันนะครับผมว่าเราวิ่งกลับบ้านเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ความเร็วขับแบบสบายๆนะครับมันจะเฉลี่ยสักกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมโอเคนะครับ ทีนี้พอถึงบ้านนะครับจากการใช้งาน2วันติดๆกันนะครับเห็นไหมครับขาตั้งนี่มันแดะเกินไปนะครับรู้สึกว่ามันจะไม่ smart นะครับผมเนี่ยพอเอาขึ้นเนี่ยมันไม่ขนานกับตัวรถนะครับอาจจะต้องไปทำเพิ่มนะครับเวลาตั้งขาตั้งเราอยากได้รูปทรงสวยๆก็ต้องเอาหินหนุนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเกียร์นี่เข้ายากมากเลยนะครับแข็งๆกระโดกกระเดกยังไงก็ไม่รู้นะครับกดยากครับถอนยากด้วยนะครับผม ส่วนดีนะครับส่วนดีก็มีนะครับไอ้ไฟหน้านะครับเราจะปิดก็ได้นะครับเปิดไฟหรี่ก็ได้หรือเปิดไฟหน้าก็ได้นะครับผมนี่มันดีตรงนี้นี่เองนะครับ แล้วก็รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ไอตัวนี้นะครับเราได้ตะกร้ารถจักรยานไฟฟ้ามานะครับในราคา100 เดียวนะครับจาก Shopee เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเบาะถอดออกแล้วก็ใส่ปิ๊บทีหลังนะครับ ส่วนโช้คนะครับที่มันเพิ่มมาความยาว 17 เซนเนี่ยมันไม่ได้ยุบเพิ่ม 17 เซนนะครับมันก็ยังกระโดกกระเดกแข็งกระด้างกระเดื่องอยู่เหมือนเดิมนะครับผม เราก็คงต้องไปปรับดูอีกทีหนึ่งถ้าอยากได้ช่วงยุบที่มากขึ้นนะครับส่วนนะครับไอ้นี่นะครับ ที่ล็อกหมวกกันน็อกมันมีก็ดีนะครับแต่ล็อกอย่างยากเลยไม่ได้มุมไม่ได้อะไรเลยนะครับผม แล้วที่สำคัญหมวกกันน็อกเราไปถูกับท่อด้วยนะครับโช้คเนี่ย ขนาดนี้เบอร์2แล้วนะยังแข็งกระโดกกระเดกอยู่เลยนะครับตอนนี้ก็ปรับมาเป็นเบอร์สุดท้ายเลยครับเบอร์ต่ำสุดนะครับส่วนดอกยางนะครับวิ่งดีครับดอกยางวิ่งดีสำหรับถนนดำนะครับแต่ถ้าเจอลูกรังนี่รถจะลอยไปลอยมาความรู้สึกเหมือนว่ายางแบนยังไงก็ไม่รู้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากให้เพื่อนๆดูนะครับเบาะนะครับไม่มีที่ล็อกไม่พอนะครับเวลานั่งมันส่ายไปส่ายมาเหมือนตัวเองจะเปลี่ยนทิศทางตลอดนะครับผม
มันก็มีความรู้สึกไม่ดีนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผม
เดี๋ยวขอเสริมอีกหน่อยนะครับผมตอนนี้น้ำมันเราตกเตแล้วนะครับถึงตัว E มุมซ้ายบนแล้วนะครับเราก็อยากรู้ว่ามันเหลือปริมาณสักกี่ซีซีเนาะพอเปิดถังนี่เขย่าดูก็ยังเห็นอยู่นะครับนี่ยังไม่น่าจะหมดถังสักทีเดียวนะครับผมเราก็ไปเติมปั๊มเดิมนะครับตัวนี้เลขสะสมอยู่ที่ 220.4 นะครับผมเราเติมน้ำมันไป 2.808 ลิตรนะครับ
2.808
พอเติมเสร็จขีดมันก็ไม่ได้ชี้ไปที่ตัว F เลยนะครับผมแสดงว่าเกจน้ำมันก็ยังเพี้ยนๆอยู่เนาะโอเคเดี๋ยวสรุปอีกทีครับผม